รายได้ภาคการค้าบริการจีนเติบโตต่อเนื่องในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2568 เจ้าหน้าที่สำนักงานบริหารเงินตราต่างประเทศแห่งชาติจีน เปิดเผยในงานแถลงข่าวที่กรุงปักกิ่งเมื่อเร็วๆ นี้ว่า รายได้ภาคการค้าบริการของจีนในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2568 ได้เพิ่มขึ้น 13% เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อน ดุลการชำระเงินระหว่างประเทศ หรือ BOP เป็นเครื่องมือในการสรุปและบันทึกธุรกรรมทางเศรษฐกิจระหว่างผู้มีถิ่นพำนักในประเทศและต่างประเทศ ขณะที่บัญชีสถานะการลงทุนระหว่างประเทศ หรือ IIP และ BOP ใช้สะท้อนภาพรวมการพัฒนาเศรษฐกิจภายนอกของประเทศ รวมถึงความสมดุลทางเศรษฐกิจทั้งภายในและภายนอก ข้อมูลสถิติเบื้องต้นระบุว่า ในช่วงครึ่งปีแรกของปีนี้ การค้าสินค้าของจีนซึ่งวัดจาก BOP ได้เติบโตขึ้น 2.4% เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อน พร้อมกับการเพิ่มขึ้นของกิจกรรมการค้าบริการ จีนยังคงเดินหน้าปรับปรุงบริการสำหรับชาวต่างชาติ และอำนวยความสะดวกด้านการขอวีซ่าอย่างต่อเนื่อง ซึ่งช่วยส่งผลการท่องเที่ยวขาเข้า ส่งผลให้รายได้จากการค้าบริการเพิ่มขึ้น 13% โดยเฉพาะรายได้จากการท่องเที่ยวข้ามพรมแดนที่เติบโตถึง 42%